งัวหลายหลายพี่น้องพู้
เก็บแมงแคงเด้อ
เก็บแมงแคงพี่น้องนี่แมงแคงจิก
อยู่โคกอยู่ป่าพี่
อยู่โคกอยู่ป่าคือ
เก็บขายบ่เนี่ย
เก็บขัวกินแหล้ว มันได้ยินข่าวขวแมงแคง
เป็นพี่น้องกินข้าวไหม
อยากกินเหล้า แดง
เนาะมึงแน่ง
เจ้ากินบ่
เจ้ากินบ่
กับสวัสดี FC มุสุคูสุคนเนาะว่าสิอยู่ทางพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้แสดงก็สิไปบ้านอันนั้นนะพี่น้องบ้านห้วยมักเหย้าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ถ้าสิถือบ่เมือง ถ้าบ่ถือก็ไปเพิ่นจังสิถามเพิ่นใหม่เนาะพี่น้องแสดงก็ลืมนะ บ่ได้ไปแต่โดนๆเลยเนาะก็คือว่ามื้อนี้ค่ะเราสิไปสับดอกกระเจียวแล้วก็เก็บผักหวานเนาะพี่น้องแล้วก็สิเป็นสองคลิปเลยเนาะพี่น้องคลิปเดินทางไปนี่ก็คลิปนึงแล้วก็คลิปเก็บดอกกระเจียวหรือว่าเก็บผักหวานทางกระดอก <laughs> ก็คลิปหนึงนะพี่น้องก็เทินไปนะพี่น้องเพราะว่าทางไปนี่ก็ไกลไกล เนี่ยเป็นใส่น้ำมันนะพี่น้อง 30,000 เพราะว่าทางไปบ้านห้วยหมากเยาก็ไกลเติบ ไปแต่เช้าๆพู้นแหละ
ทางมันใกล้ยังใส่น้ำมันหลายๆจะกิน
งัวหลายหลายพี่น้องพู้ สภาพเนาะพี่น้องมาแต่เช้าๆพู้นแหละ
จังโมงแล้วเหา
ตอนนี้ค่ะ 6:54ตอนเราอยู่ในเมืองค่ะแต่ว่าเราอยู่แถวเขตองค์หมังหั้นเด้แม่ 6:18เราก็ขี่ไวเติบนะพี่น้อง น้
บ้านห้วยหมากยาวเนาะน้องชลประทาน
องชลประทานอยู่บ้านห้วยหมากยาว นี่ค่ะแบบว่าง่ายๆก็แบบมันมีบ้านนะแบบน้องรวมจ้ะเนาะ
แม่น้องว่ามันเอา วันยามเพียงป้าสาว ฟัง
ทางแหวทางว่าคักอะไรเนาะ
เดี๋ยวไปเจอ รถเท่ ที่กันเจือ วันยามมันหล่นมันก็ไล่นอน
ตอนนี้เราก็ฮอด เมืองจำพรบ้านห้วยหมากเยานะพี่น้อง อ่านตามป้ายเด้อพี่น้อง
แม่ว่าดอกเขา
รู้สึกว่า งัวควายหลายๆคนเนาะเขามาแต่สารเนาะเพิ่นกำลังปล่อยงัวมาแต่แลงหรือว่ามาแต่ของเนาะ เอาหน้านี่ก็งัวอีกพี่น้องไปจกไปจก บรรยากาศนะพี่น้องบ้านห้วยหมากเยาเพิ่นก็พัฒนาเนาะพี่น้องถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่ง บางเทื่อมีพี่น้องแบบว่าหรือว่าแฟนคลับที่แบบว่าอยู่บ้านห้วยหมากเยาเนาะพี่น้อง
ทำงานอยู่ไทย
ผู้ที่ทำงานอยู่ไทยบัดนี้มาบ้านก็เลยสิถ่ายบ้านให้เบิ่งเลยเนาะ
หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ
นี่หนทางแต่กี้ก็บ่ได้ดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มพัฒนาแหน่แล้วพี่น้อง
อันขอถามแหน่ ทางเข้าเฮือนอัน
เอ้ยปุ่ม
จะปุ่มอยู่ในไส
ทางหลัง
ทางหลังไก่เนาะ
บูจักได้ที่ยังไกล เนาะพี่น้องมาแล้วก็บ่เจอสามเพิ่นว่าเพิ่นไปทางพุ่นแม่ไทยแดนเพิ่นมาทางหลังวัดเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮือนไอ้ปุ่มเพิ่นไปทางพุ่น หนาวพี่น้องเอ้ย ขี่รถให้จนเย็นมันจะสะบั้นเพราะมันหนาว ทางจะสุดทางเนาะ ซีเมนต์ล่างนี่แหละ เห็นบ่
แม่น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 
เอา ของมันสุดเลยเด้ เนยฮอดแล้ว
แม่นก็ แม่นนี่แหละจื้อ
แม่นบ่เฮือนไอ้ปุ่ม นาน <laughs> ไป
<laughs>
หน้าไปทางไหนแม่
น่าลงห้องนี้น่าละ ใช้ปุ่มปุ่ม
ปุ่มออกไปหน้าแล้ว
เอาเขาได้จะอยู่จักหน้า โอ้ยว่าวเขาก็ได้ อีทางเชียนเดียวบ่ได้โง่ได้แง่แม่นบ่
สังเกตน้องบัวน้องจะสังเกตกัน
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
เฮ้ยหนาว
หนาวบ่
ทำไมยังหนาวอยู่
ยังหนาวอยู่ กินข้าวหรือเปล่า กินข้าวหรือเปล่า
ก็คือว่าเออปุ่มเพิ่นไปถ่าเนาะพี่น้องเพิ่นออกไปทางใดนี่เฮาก็สิไปเพิ่นว่าอยู่กะโตอันเที่ยงกับกะโต อันไกลๆหนองบัวหั้นแหละพี่น้องกะโตหัวหนองบัวเพิ่นว่า
เราบ่เห็นน้องบัวเด้
เฮ้ยน้องบัวก็ขี่ไปได้เลย <laughs> ปลาอยู่พี่ต่างเนาะพี่น้องต่างจาก ต่างเอิ้นปลาโคกโคกอยู่พี่ต่างจากโคกบ้านสะแดนพี่น้อง อ๋อถ้าเขายืนใส่ผ้าปิดปากในขี้ดินยังเต็มหมดทางในนี่ก็ได้ ทางหน้านี่คือสิแม่น เนาะ โอ้โหจนก่าย จะเพิ่นเอิ้นเอาทางพี่ทางพี่ว่ะ ทางขาวทางใดแม่ผู้ทางหน้าผู้ติแม่
โอ้โอ้
อ้ายเจ็บเลย
มาเทื่อละคือรถไถมา
ตอนนี้ก็ฮอดไปเที่ยงหอย
เที่ยงข้างหลังนะ
เขาเอาเที่ยงแล้วเนาะ
ยกขอกแบะแล้ว
อ้าเขาแหวกคักอะไรเนาะ ปลาท่านี่คักอะไร
จะขันยังไงพันพืชบ่
เออเราอยู่กับครูบ่
บักตะวัน
หาไม่แข้งเนาะพี่น้อง
ใหญ่เลย
อายแสดงได้ฮะ
เมื่อบ่น้ำป่า
แม่นบ่อายฮะเอ้ยปุ่ม
หึ
ฮะ
แม่นบ่อายฮะนี่ ถ้าเอิ้นนี่นานน้องแม่ว่าอันพอฮักกะเอิ้นนะยังก่อแม่
เออละบ่าวอะ
เอิ้นละบ่าวลูกให้เอิ้นละบ่าวอะ อ่ะสบายดีพี่น้องนี่เปิ้น
เอ้ย
สบายดีนะแม่
บ่แล้วพอเสียงเห็นได้
สบายดีเด้อแม่เปิ้ล
สวัสดีนะแม่ลูก
มาได้เก็บเป็นแพงเด้อ
เก็บมันแข้งพี่น้องนี่มันแข้งจิก
อยู่โคกอยู่ป่าพี่
อยู่โคกอยู่ป่าคือ
เก็บคายบ่เนี่ย
เก็บขัวกินแหล้ว
อ่ะคือพัน
คุยให้นี่แหละ
เมื่อว่าปักสองเปิ้น
ฮะ ของมาได้แล้วเปิด
บ่วะ คล้ายๆคือลูกไอ้พาเนาะแม่เนาะ
นี่คือบักหนาหน่อยฮะ
คล้ายๆได้
นี่
คือจะบอก
คือได้
นี่จะเผาได้นี่
คืออยู่หน่อยนึง
นี่มันแข้งฮะ
เมื่อวานนี่มีแต่ตัวขาวๆมันวัน
อืม
ผู้ได้น้องบัวบุ
เด้อลายเนาะ
เลาะมา ว่าเห็นน้องบัวเด้อหอยบ่เห็นโง่เลยว่ะเสียมบ่ได้มีได้ปุ่ม
เสียบ่กู
ฮะ
เสียบ่มีสิ
บ่ได้ถือเสียมมาได้ เสียมหน่อยนะมันหักเลยเด้
เขาบอกโคกดอกกระเจียวนี่เขายันจะเมื่อยฮะเนาะ
เป็นไง
มันลายมันใหญ่
มันอืด
เออ
นี่เปิ้นนี่นี่นี่
ผู้น่าเฮ็ดหยังผู้น่าหาลิจุกจี
นี่
เออคักได้เนาะ
เอาเปิ้นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่บุจบแล้ว
บ่ได้จบแล้วแม่ชวนมานา เมื่อวานนี่บ่ได้ไปโรงเรียน
ถ้าเปิ้น
หลักไฟจังไปหาจูดงิ้วจูดหยัง
โอ้ย
ใครแต่ประจันอยู่เฮือนก็ท่านไปให้สิไปไหนเฮือนเขา
ขากเนาะ
คันเรียนในห้องปหยังก็
จี้
ป.4บ่
เอาไปสิ
ป.4
ว่าสิไปให้ละโงกเขา
เป็นไง
ผู้นี้หาซื้อยังบ่เอ่ยปุ่ม
แบบไม่น่าเลย ฮะ
ซื้อยังผู้นี้ฮะ
ก๊อฟ
ก๊อบ ปลาซื้อยังล่ะ
ปิดทีวีอยู่
อืมว่ะ
เฮ็ดเมื่อวานหลายหลายเขาหู
อ้าถ้าเปิ้นไอ้กล่อง
พลินจุจี <laughs> พลินจุจี
ดีรถตู้บ่
ใช้พอบักหลาไปใช้ลูกหึพอบักหลาเด้ ใช้พอบักหลาอันยัง
ไปแล้วไปแล้วไป
ไปแล้ว
มาแล้วกะส่วนเปิ้นมาน้องบัวก็บ่มาพี่น้องคือสิน้องเพิ่นเองเนาะแม่เนาะ
น้องเพิ่นปลูกแต่พอแต่แม่เพิ่นพี่เนาะ
หมกบัวก็มีเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งกัน
ทางไปป่าก็อยากจี้หกๆเนาะเฮ็ดละโงกคือสิออกแถวนี้เนาะ
มียามเฮ็ดน่ะคือสิหลายเนาะ
อะ
ดินเพิ่นบ่กว้างๆเด้อพี่น้องเต็มหมดพี่เนาะ
อะ
ปะ อยากได้ดอกบัวเหรอ
ป้า อิหยังนะ
ถ้ายามผักหวานมันสิเป็นจั่งซี้บ่แม่
มันบ่แม่นอันกกสมขี้ม่อน
เออ
กกผักหวานมันก็แนวหนึ่ง
ปุมาก็มาบ่ได้ถึกทางเลย
นี่เฮ็ดนี่
จักดอกน่ะ
โอ้ยเฮ็ดอันนะ นี่เฮ็ดโป่งเว้ย นี่พี่น้องเฮ็ดโป่งดอกเดียว
จักดอกน่ะ
มาจีกิน ใส่หมกบัวเออ
โอ้ย เกือบตาย
นี่นะพี่น้องมาหอนน้องบัวแล้ว
เออหมากบัวเนาะ
อ่ะ
เขาจะลงไปเอาจังได๋เนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นเหือฮะ
ใส่ก็เหือบ่ได้มีเหือ
เออ
เออผู้จะเอาไปขายบ่หมากบัวฮะ เอาไปขายบ่
บ้านได้ เออ ให้ซีมแน่จักหมาก
ให้ซิมหน่อยจักหมากว่ะ
ลงไม่เด่นข้าพยันปิงเยิม
มีบ่ปิ้ง
มันเลิก มันเลิกบ่แหละอุ้ย
มันลม
มันหลมปะ เออแล้วสิเอามาขายนะ
จะเอามาขายบ่ คอเนาะอันนี้ ไปซื้อมาขาย
ป้าหมากบัวเพิ่น
เอามือขายหรือเอามือกินอันนี้ฮะ เออ
เออ อย่าให้แสดงลงมันหาลม
โลกมันแข็งบาดเลยฮะ
มันหาเนาะอ้าว
บัวนะพี่น้องโอ้ถ้าบัวแห้งลาย
เพิ่นลงเอาเอง
กินให้เบิ่งนะพี่น้อง ยังไม่ทันได้กินหอยขาวทำน้ำมากเลย
น้องไผ่ยังอัน เอาแมงแข้ง ตัว
ได้กินจะซ้ำมาก มันนะ
หมากบัวยามนี่บ่หมากแต่เก่า ยามได้เฮากินหมากบัว
อย่าคนฮะใช่ค่ะก็กินแล้ว เหนียวมันแข็งเห็ด
เป็นในหวานบ่
หวานอยู่ มันแข็งนะพี่น้องแต่ประมาณนี้แหละได้ลายเติบแล้วเนี่ย
ใส่ครูกันยังใช้ตัวไหนป่ามา
ปะ
ร้านแห่งอยากกินข้าวนี่เนาะ
เต็มเป็ดมันมาเลยฮะ
อาหารเสาร์
อาหารเช้า
ไอ้ล้วง
ที่ขัวแมงแข้งแหน่
บอกเป็ดน่ะมันมาเลย
ปะ ถ้าเพิ่งตอนกินเลยเนาะ
จะได้ก็ได้กินหมากบัว
เราคืออะไร
หมักเดียวยังไม่ทันได้หมดอยู่ เดี๋ยว
ว่าเห็นแล้ว
หวานเนาะแต่เก่าหมากบัวนี่ยามได้เฮากินอยู่ซุยเห็นนะแดด
งานเดือน นับพ้นเหรอนะ
ยามพ้นมันคือมีหมากบัวยามนี่บ่บุ
อ้าว
มันมีหนักหนัก
มันบ่มีหยังต้องมาแล้วมันเป็นเลยบักบัว
เออ
แบบมันมีหัวเนาะ
ถ้ามันมีด้วงมีบ่งมีหยังกินมันก็ใบมันก็รุดก็เหี่ยวมันก็เบิด
มันสุหลีทางงามเลยเนาะ
ดูหอยสิริคักเลยเนาะ
ได้กินอยู่บ่หอยจูบหอยหยังอยู่ทางบ้านก็ได้
หน่วยบางใหญ่ มีบ่หอยจูบแถวนี้
มีในหนองบัวนี่เด้
มันแข็งนะพี่น้อง
ปิ้งปลานิ่นพี่น้อง
ปลาแห้งปลานิลเนาะ ปะ
คือว่าใส่
กินแบบบ้านนอกเนาะ
ปะไปกินข้าวบัดนี้
เขาซื้อก็ได้ชิปอยู่บ่มีแข่งอ่ะได้บ่ได้เขาขายซำนี้
มีแหละ
แบบนี้
เอ้ยไม้มากินข้าว
เจ้าพัดเนาะ ขาวแล้วเนาะ ถึงมาแข็ง
ยังบ่ทันได้มีได้กินข้าวบ่ได้นี่ค่ะ
เอาให้มันขาวถึงมาแข็งเหนียว แข็งอันเหนียวบ่จะเด็ด
แซ่บบ่กินหมักบัวฮะ
เขามาหากมาเขาก็เก็บ
ถามแล้วบ่ปากถามนิดหน่อยอันนี้
แซ่บค่ะ มันได้ยินข่าวขวดมันแข็ง
เป็นพี่น้องกินข้าวไหม
เราแดง
หนูมีแง่ง
เจ้ากินบ่
เรากินบ่
เปิ้ล
ไปเลย ห่วยเมื่อกี้ข่าวเราไปหลอกโคกแล้วลูกละ
มากินข้าวบ่อะ
เห็นไหมไว้
อย่างนี้
เลือกพี่น้องกินข้าวอะ
กินข้าวก็ไม่แข็ง
แล้วก็ ปลาแห้ง
กินอาหารบ้านเฮา
หัวแมงแคกมาเด้อนี่
ไม่แข็งเอาไม่แข็งจิก
ของแสบได้ค่ะแต่ราคาก็แพงแพงกว่าชิ้นอีก
คั่นเอา ราคา
อืม
สิโลยังบ่ฮอดแซมอันให้โลอยู่2-3แสน
โลทำแซนเมื่อไรแมงแข็ง
อันนี้ร้านชาย
อาแสดงพี่น้องคือกันบ่
เชียเมื่อปักซองเนาะ เมื่อให้ยาเพิ่นไถนา
บอกไปตอนสิบ่ได้กินข้าวเลย
เมื่อไถนาน้ำพอเพิ่น
เอาใหญ่ก่อน
เอาไง
เฮาใหญ่ก่อนเพิ่นน่ะว่าเฮาใหญ่ก่อนจั่งสิเมือว่ะ เจ้าก็อยากเมือบ่
แต่พ่อกับแม่เพิ่นก็ปะกันแหล้วเนาะพี่น้องแต่ ฮักแพงกันคือเก่า
อันนี้บ่ได้รู้ว่า เจ้าเป็นป้าซ้ำ
บ่ฮู้ซ้ำเอ้าไปหาช่วงนั้นน้อยๆเนาะผมยังกินนมอยู่เนาะ
6 เดือน
6 เดือนไปหาป้ายังสิให้จื้ออยู่ป้ากับหลานก็หาก็เห็นกันมื้อนี้เพิ่น ก็ตกใจแหละเนาะ
ครบรอบ ครบรอบ9 ปีบ่สิได้พ้อกัน
เออ
สองวันชองมันเกิด
ช่วงนั้น
เอาบอกเล่นหนังกว่า
บ่กินแล้วก็บ่กิน เอามามาลองเรื่องนี้
ไม่น้ำเฮาใช่ไหม
คันบ่ได้ผักหวานบ่ได้นั่นแหละมาสู่เอาแต่ไข่หมูแดงนี่ได้มือค่ะ
อืม
ไปเอาลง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 เอาลง
ทางเดียวเอง
ทางเดียวพี่น้อง
บ่กับหางเดียวดอก เอาไม่เอาอะไรผ่าเกี้ยวเอาไป หางเดียวหางเดียวนี่ แต่สะออน
จำป่าเนี่ยเนาะป้าใส่
มันบ่มีกระตาออกก้อย
กระต่ายเออตาย่างมันบ่ได้เนาะ
ผู้ไปสูบนี่บ่ได้ครบผู้เอาพี่มันครบ
พี่น้องเพิ่นสิแกงเอ้า
เอาไปไหนกัน
อ๋อบักลาตกเที่ยงลูก
เอ้ย ห้างมันมีแต่ห้างใหญ่ๆมันเห็ดใหม่ มันน่ะเบิด
อยู่เที่ยงหน้าบ่มีแนวแกงเนาะพี่น้องเอานิ้วมือแกงเอา ให้แม่มันจับนิ้วมือ
บ่
มันบ่ออกได้มันบ่แม่นแพ้
เอาแวมาดูเบิ่ง
แล้วก็จะพาไปเบิ่งวิธีนี้เนาะดูคลิป งานเก็บดอกกระเจียว
<laughs> ลงส่อง YouTube เนาะพี่น้อง มื้อนี้มา นอกชนบทได้พี่นี่ ห้วยบางเหย้าพี่ เมืองจำพร
เพื่อสิมาหอดจนเหงา
เพื่อสิมาฮอดจนเหย้าพี่น้องเอ้ยมาหาหน้าอีกก็จนเหย้า
บ้านเฮามันเหงาอยู่เนาะ
มาแต่ 2011หากมาฮอด 2022ว่าจะจื้อหน้าจื้ออะไร ดีแล้วบ่ตายปะบักเปิดเนาะเปิด
เอาไป
แต่ก็สิไปบ่ลูกล่ะ บักลาไปอยู่น้ำป่าเด้อลูกเด้อ
เก็บเครื่องเด้อ
เก็บเครื่องเด้อ
เอาก็ได้กัด ปุ่มมะนาวมาใส่อีกปุ่มเอ้ย เนาะน้ำมันหน่อยพวกนี้มันแกงบ่ไปมาใส่
มีน้ำสางบ่อยู่พี่
น้ำสางมันนั่นแล้วมันตายละ
เอาน้ำมาใส่นี่ เอามาใส่น้ำ
น้ำมันน้อง
คือใส่แท้
น้องบัวเด้
น้องบัวใส่ได้
ใส่ได้ค่ะมีค่ะปลูกบัวแล้วมันใส่ได้
หาบขึ้นมาบ่
น้ำกินเนี่ยมาแต่เฮือน
เดี๋ยวว่าน้ำกินก็กินในน้องบัว
น้ำกินกระโตน้ำพ้นมือนั่นดิ อะไรป้าคือบ่มากินข้าว
กินแล้ว
เพิ่นยัง
จะได้บ่มีแห้งหลอกโคกได้หากินได้หา
เพิ่นยังอนานลงอันนี้อยู่นี่
เก่งเนาะพี่น้อง
ได้ยังแม่แกงน่ะ
ได้มุ่ง แกง
ไม่พอใจจ้ะ
ได้ที่จะก็ไปทีมลงตรงปลาคอยนะแม่
เอาแม่มันเมื่อใส่ถุงยางค่ะเมื่อเนาะนี่เฮาไปสิเราใส่ถุงยางสิเป็นหยัง บ่มีบ่อยู่บ้าน
บ่สูมีหมดอะ อยู่บ้านมันเดี๋ยวอึดหมดละ คนแย่หลายคู่มือคู่มือเนาะเขาไป
ป้าอันก็บ่ต้องว่าขี้โม้ดอกค่ะบ่บ้านอื่นมาแย่นี่
อันนี้เขาไป
ก็ค่อยบ่ได้คอยแย่ได้ไม่ได้คอยโยนก็ได้
มีอาหารเสริมคือไข่มดแดงนะพี่น้อง
สดๆอยากไปแย่กินอยู่ห้าง
นี่
คืออยู่บ้านเฮาคันอยากไปแย่ก็บ่ได้กินซ้ำเนาะมันบ่มี
มันบ่มีครับ
มาบุ
นางงาม
แซ่บแล้ว
แซ่บบ่ ใส่เกลือแล้วก็ จ้ำแจ่วเนาะ
บ่ใส่เกลือทำไร
ไปบวงไปละ
เออบวงเลยไม่ไง
มันยุบยากบวงสดเลย
เนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองชนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า บ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่ แม่